เจอหน้าเธอกี่ครั้งฉันก็ยังต้องทนทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ฉันนั้นอยากขอร้องให้เธอเปลี่ยนใจ ให้กลับมาเหมือนวัน ที่เราเคยรักกัน มองหน้าเธอวันนี้เธอช่างมีความสุขไม่เหมือนตอนรักกับฉัน เขาที่เป็นคนใหม่คงเป็นผู้ชายในฝัน เมื่อหมดความสำคัญฉันคงต้องทำใจ แค่คนที่เธอหลง มาเพ้อใจ ผูกพันฉันเป็นได้เพียงเท่านั้น ไม่มีความหมายคงต้องยอมรับ ทำอะไร ไม่ได้ อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่าที่ต้องเจียมตัว แค่คนที่เธอหลง มาเพลอใจผูกพันฉันเป็นได้เพียงเท่านั้น ไม่มีความหมายคงต้องยอมรับทำอะไร ไม่ได้ อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเจียมตัวฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ยังรักเธอ สวัสดีครับสำหรับ เพลงแฟนเก่านะครับวันนี้จะพามาเล่น intro แบบง่ายๆนะครับสำหรับคอร์ด intro นะครับก็ จะมีนะครับ E minor นะครับผม แล้วก็มี F sharp นะครับสามารถจับแบบนี้หรือว่าไม่ต้องทาบก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้เสียงดังเพราะมาเต็มก็เน้นอยากให้ทาบนะครับผม และก็ มี B minor นะครับผมจะมีคอร์ด E minor คอร์ด F sharp แล้วก็ B minor นะครับผม เดี๋ยวจะ ช้าๆก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับสายที่1ช่อง2ครับ กดมาให้โดนช่อง3นะครับ แล้วก็ปล่อยขึ้น แล้วก็ปล่อย สายเปล่าดีดสายที่1นะครับเอาใหม่นะครับ นะครับผมให้เล่นสายคู่เข้าไปก็คือเป็นคอร์ดเบสของ E minor นะครับผม นะครับผม การดีดเสร็จตรงนี้ให้ดีดเกาไปด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับ ให้ดีดสาย3สาย2สาย3นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับคอร์ด E minor นะครับผมใหม่นะครับ อย่างนี้ก็จะดังเพราะขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับผมดีดแบบนี้นะฮะ นะครับผมสายที่1ช่อง3นะครับ แล้วก็สาย1ช่อง2ครับ ตรงนี้นะครับใช้นิ้วชี้กดนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะครับนิ้วนางกดลงที่สาย2ช่อง3นะครับผม แล้วก็เราจะดีดคอร์ด F sharp นะครับผม นะครับ เวลาเล่นให้คลาสสิกให้ใช้นิ้ว2นิ้วนะครับผมสายเบสนะครับของคอร์ด F sharp ก็คือสายเบสของคอร์ด F sharp นะครับเป็นสายที่6นะครับช่อง2นะครับพร้อมกับสายที่2นะครับผมสายคู่นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เกาไปด้วยเหมือนกันนะครับผม3 2 3เหมือนกันนะครับผมเอาใหม่นะครับ แล้วก็จะใช้นิ้วกลางลงที่เส้นที่2นะครับจับฟอร์มของคอร์ด F sharp ก่อนนะครับแล้วก็จะเอานิ้วกลางนะครับลงที่เส้นที่2นะครับ แล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับลงที่ เส้นที่4ช่อง4นะครับผม ออกไปฮะเส้นที่3ช่อง4นะครับผม แล้วก็นิ้วก้อยกดลงแล้วก็ปล่อยขึ้นแล้วก็ดีดสายเดิมนะครับเป็นสายที่3นะครับ แล้วก็ลงที่ B minor นะครับผมเป็นอันว่าเสร็จ intro นะฮะเอาใหม่นะครับผม ตรงนี้นะครับคอร์ด B minor ดีดสายเบสนะครับผมตรงนี้นะฮะ นะครับผมแล้วก็จะดีด สายที่1มาหาสาย2นะครับสายเบสก่อนนะครับสายที่5สำหรับคอร์ด B minor นะครับผมเราจะดีดสายเบสของคอร์ด B minor นะครับ1ครั้งนะครับเป็นสายที่5นะครับผมนี่ครับ แล้วก็ดีดคอร์ด แล้วก็ดีดสายนะครับ สาย3แล้วก็สาย1สาย2นะครับ เราก็จะดีดสาย3สาย1แล้วก็สาย2แล้วก็กลับมาดีดสาย3นะครับเอาใหม่นะครับ แล้วก็ส่งสายเบสสุดท้ายนะครับจะเล่นให้คลาสสิกขึ้นก็เน้นเสียงเบสไปด้วยเลยครับผมนี่นะครับผม แล้วก็จะดีดสายเปล่าแล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับปล่อยนิ้วชี้ลงที่ช่องที่2นะครับ แล้วก็ดีดลงที่ สายที่5ช่อง2นะครับผม มันก็จะเป็นก่อนที่จะขึ้นร้องนะครับผมเอาใหม่นะครับ เธอหน้าเธอกี่ครั้งสำหรับกับวิธีการเกาในเพลงก็สามารถเกาแบบง่ายๆได้นะครับผมสายเบสของคอร์ดนั้นๆ E minor ก็จะเป็นสายที่6นะครับ A จะเป็นสาย5นะครับ D จะเป็นสาย4นะครับ แล้วก็จังหวะเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับผม เราจะเกาแบบนี้นะครับเบส3 2 3 1 3 2 3นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับเบส3 2 3 1 3 2 3นะครับผมสำหรับวิธีการตีคอร์ดก็สามารถตีคอร์ดตามจังหวะที่ผมพาเล่นนะครับผมได้เลยนะครับ ก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้เนาะแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ